อากาศดีนะครับ โครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ ตรงนี้ ที่เห็นน้ำข้างหลังตรงนี้ ด้านหลังผมตรงนี้จะเป็น อ่า พื้นที่วงเวียนที่ใช้สาธารณประโยชน์นะครับ พื้นที่ส่วนกลางนะครับ ของโครงการ ตรงนี้ขนาด ไม่ธรรมดานะครับ ตรงนี้ ยี่สิบสอง ไร่ด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ พื้นที่สาธารณประโยชน์เยอะขนาดนี้ ถนนในโครงการก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ถนนในโครงการ ทุกเส้น กว้างถึง สิบถึงสิบสอง เมตร นะครับ ด้านหลังตรงนี้คือถนนสาธารณะ และส่วนกลางตรงนี้ โอ้โห จะวิ่งออกกำลังกายในตอนเย็น บรรยากาศแบบนี้ก็ยิ่งดีนะครับ วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากในช่วง อ่า ยามเย็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ ท่านไหนที่ชอบบรรยากาศ อ่า สไตล์ธรรมชาติไม่ได้ห่างไกลจากเมืองมาก ก็โครงการนี้เลยนะครับ แนะนำบ้านสวนคลอง สิบสี่ ศูนย์หกห้าเก้าศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ สดผ่อนได้ทุกแปลงนะครับ มีทุกขนาดมีพื้นที่ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ จะดาวน้อยผ่อนนานๆ หรือจะวางหมดเลย ก็ยินดีนะครับ อย่าลืมติดต่อมานะครับ โอเค